สวยคุ้มประหยัดวันนี้จัดมาให้ชมอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ กับ Toyota All New Altis 1.8 Hybrid เป็นรถ 2 ระบบค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นปี 2019 ไมล์ใช้งาน 50,000 โลเท่านั้นค่ะ พร้อมราคาตั้งขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ รถปี 19 ไมล์ 50,000 บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆเลย คันนี้รถเพิ่งรับเข้าร้านมา การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วยนะคะ ใครที่มองหาภายในคุมโทนสีดำค่ะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัว 2 ระบบผ่อนต่อเดือนแค่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ รายละเอียดตัวนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันนุชที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองค่ะ วันนี้พามาอัปเดตรถอัลติสสวยๆ อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับใครมองหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่วันนี้นุชจัดตัว 2 ระบบมาให้แล้ว อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับ Toyota All New Altis 1.8 Hybrid ตัว Entry หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองค่ะ รถปี 2019 ค่ะ ไมล์ใช้งาน 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ พร้อมราคาขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ 559,000 บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ การันตีความสวยความเดิมมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดได้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวค่ะ รถหน่วยงานปลดประจำการอีกด้วยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน และภายในคุมโทนด้วยสีดำใครที่ชอบนะคะ ภายในสีดำไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้าอัลติสคันนี้เลยว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างสำหรับรุ่นเริ่มต้นมีอะไรมาใช้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็นในส่วนของรายละเอียดกระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมแบบขีดเดียวนะคะ สวยๆแบบนี้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยที่ทำออกมานะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อย สีเดิมโรงงานรอบคันค่ะ ไม่มี ริ้วรอยนะคะ หรือว่าการแตกร้าวเลยสำหรับตัวโคมไฟด้านหน้าสภาพสวยเดิมแบบนี้ สีเดิมรอบคันค่ะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมเลยนะคะสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆขอบ 16 แบบนี้เลยนะคะ ดอกยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้น เดี๋ยวดอกยางนุชเปลี่ยนให้ใหม่เลยสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเลย แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถใช้งานอึดถึกทนแน่นอนแล้วยิ่งเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ตัวไฮบริดนะคะคันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายแสนเลย วันนี้เราขายอยู่แค่ 559,000 บาทเท่านั้นตัวเริ่มต้นมาพร้อมไมล์ใช้งานอยู่ที่ 50,000 โลถือว่าตัวรถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยทั้ง4บานมาพร้อมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วค่ะ แบบนี้สภาพสวยๆสีด้านข้างสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการ พลิกคว่ำชนหนักหรือว่าริ้วรอยรักยิ้มสะกิดหินเลยนะคะ สภาพค่อนข้างเดิมโรงงานแบบนี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้สวยๆ และภายในค่ะคันนี้คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะพวงมาลัย multifunction ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงาน เกียร์ออโต้สวยๆเลยภายในคุมโทนด้วยสีดำคอนโซลสีดำแบบนี้ สภาพค่อนข้างกริบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ไม่ต้องเก็บงานเยอะเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วยมือเดียวประวัติศูนย์นะซอกประตูนะคะ หรือว่าเสาบีนะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงาน แผ่นเพจนะคะ สีดำๆแบบนี้เดิมโรงงานเลยวันเดือนปีผลิต ตรงกับสำเนารถสามารถเช็คตัวเรื่อง ตัวเลขตัวเครื่องได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดนะคะ หรือว่าเบาะด้านนี้ก็จะเป็นเบาะปรับมือนะคะ สวยๆ ภายในคอนโซลอยู่สภาพเดิมสวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำเลย สนใจคันนี้ติดต่อหานุชได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลย แล้วก็เบอร์ด้านล่างมี ID Line ด้วยนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ซอกประตูค่ะเห็นได้ชัดเลยน็อตเดิมโรงงานค่ะแบบนี้เลย แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพเดิมนะคะน็อตเมคอาร์คเห็นได้ชัดแบบนี้เลยสภาพไม่มีช้ำนะคะสีด้านข้างสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลย กระจกรอบคันนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวกระจกเดิมโรงงานรอบคันด้วยสีดำๆแบบนี้สวยๆสีเดิมด้วยค่ะ ไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพค่อนข้างสวยยิบเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดแอร์หลังมีมาให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆเดิมๆซอกประตูหัวน็อตรอยเมคอาร์คเรียงลงมานะคะ สภาพค่อนข้างเดิมแบบนี้เลยนะคะ แผงประตูก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะน็อตเดิมโรงงานโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะคุณพี่จ๋าและในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานด้วย กันชนไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวค่ะ ไฟท้ายเดิมโรงงาน LED กันชนมาพร้อมตัวเซ็นเซอร์มีติดตั้งมาให้แล้ว 2 จุดด้วยนะไฟท้ายอยู่สภาพสวยแล้วก็โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่สภาพ มาต่อกันนะคะกับห้องเก็บของหรือว่าห้องเก็บสัมภาระนั่นเองค่ะคันนี้อยู่สภาพสวยเลยนะคะพี่ๆจ๋านี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถเนาะเดี๋ยวให้ชมนิดนึงนะคะอ่ะอุปกรณ์ต่างๆนะตัวนี้ยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้เนาะตัวนี้เดี๋ยวเราหามาใส่ให้ในวันปล่อยรถนั่นเองนะคะ อยู่สภาพสวยไม่มีรอยน้ำท่วมนะ แล้วก็ภายในนะคะ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนี่นะคะเรียงลงมาไม่มีการโดนชนนะเมคอาร์คเห็นได้ชัดนะคะน็อตยึดฝากระโปรงนี้เลยนะคะ แล้วก็รอยซิลิโคนนะใช้เล็บจิ้มสามารถเห็นรอยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะ สีดำสวยๆนะคะ โครงสร้างหลักเดิมเลยค่ะพี่ๆจ๋ารถคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วย ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่ๆได้ไปนะคะ สามารถเช็คตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ รู้แหล่งที่มาไปได้ชัดเจน และถ้าซ่อมหรือว่าโดนหนักมา เราสามารถเช็คในตัวศูนย์ได้เลยนะคะนี่ ด้านข้างเนาะเห็นได้ชัดเลยสันเหลี่ยมค่ะเห็นได้ชัดแบบนี้นะ แล้วก็โป่งซุ้มล้อนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมแม็กเดิมโรงงานด้วยสภาพค่อนข้างเดิม กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยค่ะพี่ๆจ๋าภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะกว้างๆแอร์มีมาให้แล้วเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้ง 4 บานเนาะหัวน็อตรอยเมคอาร์คเรียงลงมานะคะ สภาพค่อนข้างเดิมแบบนี้เลย แผงประตูอยู่สภาพสวยนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมด้วยนี่เลยนะคะน็อตเรียงลงมาสภาพค่อนข้างเดิมนะคะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนค่ะพี่เรารับประกันมาให้แล้วโครงสร้างหลักเดิมแน่นอน คิ้วกันศาสตร์มีการติดตั้งมาให้แล้วค่ะ ทั้ง4บานแบบนี้ และภายในคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยเดี๋ยวพาลงรายละเอียดอีกหนึ่งรอบให้ดูโครงสร้างกันก่อนเนาะซอกประตูเสาบีนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยสวยๆไม่มีช้ำค่ะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ นี่เลยนะคะพี่ๆจ๋าโครงสร้างเดิมนะลูกค้าสามารถเข้ามารับชมรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ บอกได้เลยว่ารถของเรานี่มีให้เลือกมากกว่า 300-400 กว่าคันเลยตอนนี้ แล้วยิ่งเป็นอัลติสตอนนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัว All New เป็นตัว 2 ระบบตอนนี้นะคะ ค่อนข้างมีมาน้อยมากๆเลย สนใจคันนี้รีบติดต่อได้เลย โทรจองด่วนได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีแค่คันเดียว เป็นตัวเริ่มต้นใหม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นหายากด้วยนะคะ มารับชมค่ะในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นิดนึงเนาะ สำหรับฟังก์ชันนะคะสตาร์ทเครื่องโชว์เลย ตัวนี้นะคะฟังก์ชันที่เขาให้มานะก็ถือได้เลยว่านะคะ มารับชมกันต่อนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก็จะได้เห็นเรือนไมล์นะคะ 50,000นะคะ 5,765 กิโลคันนี้คือไมล์แท้โรงงานเลย พวงมาลัย multifunction ค่ะมาพร้อมระบบนะคะ สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ ในตัวพวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ คุณพี่จ๋าไม่มีรอยถลอก มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ออโต้ค่ะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถอัลติสภายในสีดำอยู่นะคะ ก็จะมีตัว 2 ระบบคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว 2 ระบบนะคะ 1.8 Hybrid รุ่น Entry หรือว่าตัวเริ่มต้น แต่มาพร้อมฟังก์ชันที่จัดเต็มแล้วราคาย่อมเยาจับต้องได้ด้วยนะคะ สวยครบจบในคันเดียวค่ะ คันนี้บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันค่ะ คุณพี่จ๋าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ สีดำค่ะบอดี้สีดำสวยๆเลยคันนี้นะคะ สภาพตัวรถถือว่าโดยรวมแล้วนะคะ 90% ได้ เพราะว่าอีก 10%เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสปารถทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะคะคุณพี่ คันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถ 2 ระบบไว้ใช้งาน หรือว่าเป็น Toyota Altis นะคะตัวไฮบริดมือ 2 อยู่นะคะไปดูป้ายแดงนะ บอกเลยว่ามือ 2 ที่เพชรยนต์คัดเกรดค่ะคุณภาพมาให้แล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นอีกนะคะสนใจเด็ดเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดหนึ่งนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ภายในหน้าห้องเครื่องไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าตัวโครงสร้างเนี่ยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องมาน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมคานหน้าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมค่ะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยปั๊มโตโยต้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานอยู่สภาพให้เห็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ น้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคัน และที่สำคัญไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ Toyota Corolla All New Altis 1.8 Hybrid รุ่นเริ่มต้นนั่นเองค่ะพี่จ๋าราคา 559,000 บาท จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถอัลติสมือ 2 เข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ